มาตอบเมนนี้นะคะ สอนวิธีเปลี่ยนเบอร์มือถือใน TikTok Shop นะคะ
ค่ะก็ให้ล็อกอินเข้า TikTok Seller นะคะ ซึ่งถ้าในมือถือนะคะ คุณจะต้องเปิด Google Chrome แล้วก็ล็อกอินเท่านั้นนะคะ จะเปิดจากตัวแอป TikTok Seller เนี่ยจะไม่สามารถทำการเปลี่ยนเบอร์มือถือได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในคอมนะคะ ก็คือเข้าใช้งาน TikTok Seller ได้ตามปกติเลยนะคะ พอล็อกอินเข้ามานะคะ ให้มองไปที่ด้านล่างนะคะ จะเห็นเป็นรูปคนตรงนี้นะ จิ้มเข้าไป เลือกโปรไฟล์ผู้ขายค่ะ แล้วก็เลื่อนไปทางนี้นะคะ ทางนี้จะมีหมายเลขโทรศัพท์อยู่นะคะ ให้กดเปลี่ยนนะคะ แล้วบางคนเนี่ยต้องการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์เดิมเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยก็คือคุณจะไม่สามารถรับส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นให้คุณกดยืนยันด้วยอีเมลนะคะ แล้วให้กดส่งรหัสค่ะ แล้วไปเช็คเมลนะคะ TikTok เนี่ยเขาจะส่งรหัสยืนยันมาทางอีเมลที่คุณได้กรอกไว้ คุณก็กรอกรหัสที่ส่งมาให้ทางอีเมลนะคะ แล้วกดถัดไป แล้วตรงนี้เขาจะให้เราป้อนเบอร์มือถือใหม่นะคะ ก็ป้อนเข้าไปนะ พอป้อนเสร็จนะคะ ก็กดส่งรหัสตรงนี้อีกรอบนึงนะคะ จากนั้นรอรับรหัสที่จะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ในในมือถือใหม่ที่คุณป้อนไปตรงนี้นะคะ ก็เอารหัสนั้นเนี่ยมาป้อนในช่องรหัสยืนยันตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะคะ เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนของการเปลี่ยนเบอร์มือถือใน TikTok Shop ค่ะ